เฮ้ยได้ข่าวว่านายเป็นเอแวคเหรอจ๊ะ
It was at this moment that he knew. He fucked up.
อุ้ยยะ
Uh.
จบเถอะลูก ได้โปรด please หนูเหนื่อยแล้ว Mission update
Ten seconds later. Fifteen minutes later.
โอ้ยไม่ไหวอ่ะ ได้ This time
Much, much, much later.
อะไร cross the blue line escape turn base โอเค escape ไว้ อ๋อคุณ เขาให้หนี เขาให้หนี โอ้เขาให้หนีคุณ ผมก็ว่าอยู่ทำไมไม่มีบอทมาช่วยเลย เห็นแล้วคุณ
One minute, thirty-seven seconds later.
มึงเอาตัวรอดเถอะลูกเออเฮ้ยไม่อยู่แล้วโว้ย